ปุปะหนูกระทุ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 ปุปะ หมูกระทุปุปะหมูกระทุปุปะ หมูกระทุปุปะ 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 น้ำลายคอยเอาหมูกระทุปุปะหมูกระทุปุปะหมูกระทุปุปะ หมูกระทุปุปะ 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 หมูกระทุ หมูกระทุปุปะ
อืมก็เลยรอก็ได้ อย่าเสียงดังเลย
หมูกระทุปุปะ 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 กินอยู่บ่ กินอยู่บ่หมูกระทุปุปะ กินอยู่บ่นี่ หมูกระทุปุปะ
อืม
หมูกระทุปุปะ
อ่อน
อย่าเฮ็ดไหม
ยอกก็จะตีเดี๋ยวมันสิ
อย่า
หมูกระทุปุปะ หมูกระทุปุปะ หมูกระทุปุปะ
อย่าไปชอบพวกมัน
หมูกระทุปุปะ หมูกระทุปุปะ ตื่น นี่อัน
หมูกระทุพุพะหมูกระทุพิพิ
อย่า
หมูกระทุปุปะ หมูกระทุปุปะ
นางเอกของเรา
หมูกระทุปุปะ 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 หมูกระทุปุปะ
โอเคโอเคหมูกระทุ
หมูกระทุปุปะ
หมูกระทุพุพะหมูกระทุพุพะโหลด
หมูกระทุปุปะ หมูกระทุปุปะ
หมูกระทุพุพะหมูกระทุพุพะ
หมูกระทะปุปุ